งานเข้า อั้มพัชราภาทำเบบนี้กับไฮโซพกต่อหน้ากล้อง ถ้าเป็นคนอื่นทัวร์ลงเล้ว ปิดฉากรัก 5 ปีแล้วก็ทำแฟนคลับใจหายไม่น้อยอยู่เหมือนกัน สำหรับคู่ของซุปตาสาวอั้มพัชราภากับ นักธุรกิจหนุ่มพกโดยประเด็นการเลิกราของทั้งคู่นี้ก็บอกเลยว่าสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการบันเทิง เพราะมีประเด็นเรื่องมือที่สามถูกปล่อยออกมาโยงนางเอกคนดังมากมาย ทำให้เจ้าตัวนั้นนั่งกันไม่ติดรีบออกมาเคลียร์ทันที และในทวิตเตอร์ได้มีชาวเน็ตหลายๆคนติดแฮชแท็กอั้มพัชราภา พร้อมทั้งถกประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น และมีเอ็กเขาหนึ่งได้แชร์คลิปงานวันเกิดของอั้ม ในขณะที่ทุกคนร้องเพลงวันเกิดอยู่นั้น อั้มได้เอื้อมมือไปจับที่จุดลับของพี่เอ และนำมือมาให้ไฮโซเพกดม ซึ่งฝ่ายชายก็ทำหน้างงๆ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย โดยเสียงส่วนใหญ่เลี้ยวบอกว่าอั้มเล่นแรงเกินไปหรือเปล่าเพราะไฮโซพกเองก็เป็นถึงระดับผู้บริหาร เล่นแบบนี้เหมือนเป็นการไม่แคร์ภาพลักษณ์ฝ่ายชายเลย หรือบางคนเผยว่า หากดูคลิปเต็มไฮโซพกก็ดูเอ็นดูอั้มซะด้วยซ้ำก็คงจะไม่มีอะไร หรือบางคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าหากเป็นดาราท่านอื่นทำแบบนี้ก็คงโดนทัวร์ลงไปแล้ว อย่างไรก็ตามคลิปนี้อาจจะเป็นการหยอกล้อเล่นกันสนุกสนุกเท่านั้น เราเป็นคนนอกก็ไม่อาจรู้ได้